I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're
ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับอยู่ผม New Cast Gamer นะฮะวันนี้เราจะมาPVP กันนะฮะ น็อกไปแล้วหนึ่ง น็อกไปแล้วครับหนึ่งฮะโอเคครับมาตาแกแล้วมึง ตามึงละตามึงละตามึงละตามึงแล้ว หายไปไหนวะ ตอนนี้บุกสีเหลืองครับบุกสีเหลือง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  สีเหลือง bye bye ไปแล้วหนึ่งคนครับ What the fuck ตอนนี้เราสีเขียวนะครับ สีเขียวเดี๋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 ยวไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 จากไหนเนี่ย จากไหนวะ จากไหนจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือคนนึงนะเหลือคนนึง ไอ้โผล่หัวออกมาสิวะ โผล่หัวออกมาสิฟ้า เอ้ยฮังเกอร์เย็ด อีสัตว์เอ้ยโอเคครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะโอเคครับขอสวัสดีขอตัวลากันไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดี ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับโอเคครับสวัสดีบ๊ายบายครับ
Derp.
Yeah.